สวัสดีเพื่อนๆชาว mercular ครับกับผมบัดดี้พีเจนครับในช่วงนี้เนาะเพื่อนๆหลายคนก็ต้อง work from home ทำงานกันอยู่ที่บ้านใช่ไหมเดี๋ยวทำงานก็ดีเล่นเกมก็ดีแต่ถ้าเกิดเก้าอี้ที่นั่งอยู่ไม่ดีขึ้นมาอันนี้เรื่องใหญ่ครับวันนี้ครับพวกเราชาว mercular เลยได้รวบรวม5เก้าอี้เด็ดที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดครับจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย มาที่เก้าอี้ตัวแรกครับกับเก้าอี้เกมมิ่งนั่งสบาย anda seat t-pro II ถ้าพูดถึงแบรนด์ anda seat นะครับก็การันตีได้เลยถึงการดีไซน์นะครับที่เรียบหรูดูสปอร์ตคุณภาพความนั่งสบายนะครับไม่เป็นสองรองใครครับผม อย่างเจ้าตัวนี้นะครับเก้าอี้ anda seat t-pro II เนี่ยก็จะเป็นวัสดุนะครับผ้าลินินก็จะให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายกว่าหนังทั่วๆไปนะครับรวมไปถึงนะครับสามารถระบายอากาศแล้วก็ไม่อมเหงื่ออีกด้วยครับทำให้นั่งสบายมากๆเลยส่วนของวัสดุภายในนะครับไม่ว่าจะเป็น lumbar seat หรือว่า neck support นะครับก็จะให้มาเป็น Memory Foam ทั้งหมดเลยนะครับ และจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับของเก้าอี้รุ่นนี้คือสามารถรับน้ำหนักนะครับได้สูงสุดถึง200กิโลกรัม เพราะฉะนั้นครับวัสดุอะไรพวกนี้เจนการันตีได้เลยถึงความแข็งแรงนะครับไม่เปราะบางและพังง่ายอย่างแน่นอนครับและในส่วนข้อสังเกตนะครับเจ้าตัวนี้ก็มีนะด้วยที่ว่ามันเป็นวัสดุผ้านะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องดูแลเรื่องความสะอาดเป็นพิเศษสักนิดนึงครับ
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
และตัวที่2ครับเก้าอี้ที่ดีไซน์สวยที่สุด Razer Iskur ในเรื่องของการดีไซน์นะครับเจ้าเก้าอี้ Razer ตัวนี้เนาะก็จะดูดุดันมากๆเลยนะครับก็จะเห็นว่าเป็นลายหนังดำนะครับขอบนอกเนาะก็จะเป็นลายคาร์บอนครับตัดด้วยด้ายสีเขียวนั่นเองก็จะดูเป็นเอกลักษณ์นะครับที่สปอร์ตมากของทาง Razer นั่นเองครับบอกเลยว่าสาวกของ Razer นะครับใครที่จัดธีมคอมพิวเตอร์นะครับเป็นสีดำเขียวอะไรอยู่แล้วถ้าเจอเก้าอี้ตัวนี้มีกรี๊ดอย่างแน่นอนครับ และก็มีสโลแกนเท่ๆนะครับ for gamer by gamer หรือสร้างจากเกมเมอร์เพื่อเกมเมอร์นั่นเองเท่มากๆเลยนะเพื่อนๆในวัสดุหนังของเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็จะรู้สึกว่ามีความหนาอยู่พอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นจะให้ความทนทานนะครับที่สูงกว่าหนังทั่วๆไปอย่างแน่นอนครับและจุดเด่นของเก้าอี้ตัวนี้นะครับคือการปรับหลังนั่นเองถ้าเกิดเป็นเก้าอี้ทั่วไปเนาะมันก็อาจจะมีเบาะอยู่บริเวณด้านหลังเราใช่ไหมตัวนี้ครับสามารถที่จะปรับให้มันดันหลังได้นี่ แต่ในเรื่องของข้อสังเกตก็มีครับด้วยที่ว่าเก้าอี้ตัวนี้เนาะเป็นเก้าอี้หน้าแคบนะครับก็จะเห็นว่ามีเบาะสองข้างนะครับโอบล้อมเข้ามาเนาะก็จะทำให้นั่งอ้าขาได้ไม่มากนั่นเองครับ ตัวต่อไปครับกับเก้าอี้ที่พรีเมียมมากที่สุดครับ Noblechairs Epic ครับ ในวัสดุนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะก็จะให้มาเป็นหนังแท้นะครับดูพรีเมียมมากๆนะครับแถมเก้าอี้ตัวนี้นะครับยังได้รับรางวัลการันตี Best Gaming Chair ในงาน European Hardware Award ถึง 3 ปีเลยครับแต่เห็นดูพรีเมียมขนาดนี้นะครับข้อสังเกตก็ยังมีครับเพื่อนๆอย่างเจ้าบริเวณ Neck Support กับ Lumbar Support นะครับนี่บริเวณนี้ตัวแผ่นรองหลังใช่ไหมมันจะให้มาเป็นฟองน้ำนะครับ Neck Support นะครับอันนี้จะให้มาเป็นเหมือนฟองน้ำนุ่นนะครับก็ให้ความนุ่มเหมือนกันก็ยังสบายอยู่นะถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยราคาสูงไปเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะหนังแท้ด้วยแหละสามารถเลือกกดสั่งซื้อเป็นแบบหนัง PU ก็ได้นะครับราคาก็จะถูกลงมาอีกหน่อยนึงครับ ตัวต่อไปครับกับเก้าอี้ที่ระบายอากาศได้ดีที่สุด dxracer Air นั่นเองแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะเรายังไม่มีของครับเพราะว่ามันยังไม่เข้าไทยนั่นเองในวันที่เราถ่ายนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเก้าอี้ตัวแรกเลยนะของทาง dxracer นะครับที่ให้มาเป็นตาข่ายนะครับก็จะทำให้ระบายอากาศได้ดีอย่างมากรวมไปถึงนะครับในการรับน้ำหนักเนาะก็จะใช้เป็นสปริงนะครับแบบเดียวกับเบาะรถแข่งเลยเพราะฉะนั้นทนทานอย่างแน่นอนครับแถมเก้าอี้รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์เสริมได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่วางขาที่วางแก้วหรือว่าตัวจับจอนะครับก็ถือว่าเป็นเก้าอี้ตัวหนึ่งที่มีประโยชน์ใช้สอยเยอะมากๆนั่นเองแต่ว่าตอนนี้นะครับเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะเข้าไทยมาเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดรู้ว่าเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับพวกเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้อย่างแน่นอนครับ และเก้าอี้ตัวสุดท้ายครับโดนใจพวกเราชาว Mercular มากที่สุดครับกับ dxracer Master ครับ เก้าอี้ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าการดีไซน์เนี่ยจะดูเรียบหรูมากๆเลยเนาะสามารถใช้ได้ทั้งเกมเมอร์แล้วก็คนทำงานนะครับจะมีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับก็เลือกดูนะว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับและอย่างวัสดุตัวหนังนะครับก็จะให้มาเป็นไมโครไฟเบอร์ครับก็จะไม่ค่อยอมความร้อนเนาะสามารถระบายอากาศได้ดีนะครับตัวเบาะนะครับจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงก็จะนั่งได้สบายมากๆเลยเนาะถ้าเกิดเก้าอี้ทั่วไปเนาะเวลาจะปรับอะไรต่างๆพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นยางรัดใช่ไหมพวก support ต่างๆเนาะตัวนี้ครับจะให้มาเป็นเฟืองนะครับ หรืออย่างบริเวณตัว support หลังนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยเห็นล้นๆอย่างนี้นะครับสามารถปรับได้เนาะก็จะเป็นเกลียวอยู่บริเวณนี้นะครับเราสามารถปรับได้นะครับมันก็จะเป็นกลไกเนาะค่อยๆยืดตัวแผ่นรองหลังนะครับให้นูนออกมาเนาะก็จะช่วย support หลังเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง และเก้าอี้ตัวนี้ก็ยังสามารถหาซื้อ accessory ต่างๆนะครับเข้ามาแต่งเติมได้เนาะไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วหรือว่าที่วางขานั่นเองเก้าอี้ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับนี่ โดยรวมนะครับเก้าอี้ตัวนี้ก็ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆตัวหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนายเอาใจเราไปเลย
君の虜にな。
สรุปนะครับสำหรับคนตัวใหญ่เนาะขอนั่งสบายๆนะครับก็แนะนำเป็น Anda Seat T-Pro II นะครับหรือถ้าเกิดใครเป็นสาวกงูเขียวนะครับชอบเก้าอี้ที่ดูเท่ๆ match สไตล์ได้กับ gaming-gear นะครับก็แนะนำไป Razer Iskur ครับส่วนถ้าเกิดเรื่องเงินนะครับไม่ใช่ปัญหาขอเป็นเก้าอี้พรีเมียมใช้ได้นานๆนะครับแถมได้รับรางวัลการันตีมาอีกด้วยก็เป็น noblechairs Epic ครับหรือถ้าเกิดอยากได้เก้าอี้เกมมิ่งนะครับแต่ว่าไม่อยากหลังเปียกก็แนะนำเป็น dxracer Air ครับและสุดท้ายครับอันนี้ mercular เราป้ายยาเองเลยครบครันทุกฟีเจอร์ครับต้องตัวนี้เลย dxracer Master ครับอันนี้พวกเราทีมงานชาว mercular ครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าให้เป็นที่สุดของเก้าอี้เกมมิ่งครับ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 5 เก้าอี้เด็ดที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดครับและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเก้าอี้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวเจนจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ช่อง description ด้านล่างสามารถเลื่อนเข้าไปกดคลิกดูได้เลยนะครับรวมไปถึงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะมีเก้าอี้ตัวไหนที่ประทับใจมากๆนะครับก็สามารถบอกพวกเราได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ช่องขวามือนี้เนาะเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเพราะพวกเราคือ mercular เพื่อนสนุกทุก hobby กับผมบัดดี้พีเจนครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย